ต้นไม้ที่แม่ดอลล่าปลูกก็จะได้รับแสงแดดเต็มๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่มีโรงเรือนนะคะ ต้นไหนที่ชอบแดดก็จัดแดดแบบเน้นๆนะคะ ต้นไหนที่ไม่ชอบแดดก็จะเข้าหลบใต้ต้นไม้หรือว่าใต้ชายคานะคะ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาชมเศียรนาคราชนะคะ ทั้งหน่อที่แยกใส่ถุงดำแล้วก็หน่อที่เกิดขึ้นหน้าเข่งค่ะ ตอนนี้เขาเจริญเติบโตได้ดีแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ไปติดตามชมคลิปเลยค่ะ นี่คือหน่อของเศียรนาคราชที่แม่ดอลล่า เลี้ยงจากการได้ไข่ของเศียรนาคราชมาแล้วก็เอาไป ปลูกในกระถางกวักมรกตนะคะ จนเขางอกเป็นหน่อขึ้นมานะคะเพื่อนๆ พอเขาได้สองสามใบแม่ดอลล่าก็แยกออกมาใส่ถุงดำแล้วก็เลี้ยงแบบแดดร้อยเลยนะคะ เขาโตได้ดีโตเร็วนะคะเพื่อนๆ โตเร็วมากๆเลยแล้วก็ไม่กลัวแดดนะคะ ตอนนี้คือแดดจัดมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แดดจัดจริงๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วช่วงบ่ายๆ แก่ๆนะคะ คงจะมีฝน กอของเขาใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เนี่ย เป็นโคนต้นของเขานะคะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ คือไม่มีเหี่ยวเฉาเลยนะคะ เจอแดดแรงขนาดก็ เจอแดดแรงขนาดไหนก็ไม่เฉานะคะ เพราะว่าการให้น้ำของแม่ดอลล่าเนี่ยให้แบบ ให้เขาชุ่มๆเลยนะคะ ช่วงเช้า เนี่ยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวมาเช็ครากของเขานะคะ ว่าทะลุ ทะลุกระถาง เอ้ย ทะลุถุงดำหรือยังนะคะเพื่อนๆ ยังไม่ทะลุถุงดำนะคะ ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนถุงดำนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเนาะ ไอ้รากเนี่ยจะขึ้นมาด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นรากของเขาไหมคะ รากลอยนะคะ ก็ต้องหาดินมากลบเพิ่มนะคะ แล้วก็อีกสักประมาณสักหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์แม่ดอลล่าก็จะเติมปุ๋ยคอกลงไปนะคะ เพื่อเร่งให้เขาเจริญเติบโตได้เต็มที่ค่ะ อายุหน่อของเขาก็น่าจะเกือบเกือบเอ่อเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนแล้วนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้คือถ้าจะเอาไปลงกระถางหรือลงเข่งลงเข่ง oversize เนี่ยได้เลยค่ะนะคะ เขาจะ โตเลยนะคะเพื่อนๆโตแล้วก็ลักษณะเด่นนี่มาเลยนะคะ ปื้นด่างต่างๆนี่มานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ปื้นด่างโดยธรรมชาติของเขานะคะ ความ แตกหลอดใบใหม่ก็มาเร็วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะ พอตัวนี้กำลังจะคลี่ใบเขาก็เริ่มตั้งท้องเลยนะคะ คือลักษณะเด่นของต้นแม่มาแบบเต็มๆเลยนะคะเนี่ยค่ะต้นแม่ของเขาก็คือสูงใหญ่ เป็นเม็ดเกือบสองเม็ดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูหน่อที่ ที่เกิดขึ้นหน้าหน้ากระถางต้นแม่นะคะเพื่อนๆเป็นชุดที่ สามนะคะ ชุดที่สามค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะต้นเขายังเอ็นนะคะเพื่อนๆต้นแม่เนี่ยยังเอ็นเลยค่ะเอ็นหาแสงเลยนะคะ เอ็นออกจาก ดงบอนนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเขียวๆด้านในนะคะเพื่อนๆ เขียวๆด้านในเนี่ยก็คือหน่อของเขานะคะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะหน่อของเศียรนาคราชได้ใบได้ใบแรกแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปดูใกล้ๆนะคะส่วนตาที่เกิดบริเวณด้าน รอบๆโคนต้นของเขาเนี่ยก็จะเป็นตาแก่ๆมีเปลือกสีน้ำตาลหุ้มนะคะเพราะว่าแม่ดอลล่าไม่ได้เอาดินมากลบนะคะถ้าหาดินมากลบโคนต้นของเขาก็จะเกิดเป็นหน่อขึ้นมาค่ะนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ ดูแลง่ายด้วยนะคะเศียรนาคราชเนี่ยดูแลเหมือนถุงเงินถุงทองเลยค่ะนะคะทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะเพื่อนๆเลี้ยงถุงเงินถุงทองรอดก็เศียรนาคราชก็รอดค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวไปดูหน่อหน้ากระถางนะคะ จากตอนแรกเมื่อ สองสาม วันนะคะที่แม่ดอลล่าขุดลงไปแล้วเจอหน่อหน่อนี้นะคะผ่านมาก็เริ่มคลี่ ใบแรกออกมาแล้วนะคะแทงใบแรกออกมาแล้วถือว่าการเจริญเติบโตก็ถือว่าเร็วนะคะเพื่อนๆค่ะ จนกว่าเขาจะได้ สองสามใบนะคะแล้วก็ ลำต้นของเขายาวกว่านี้นะคะค่อยแยกออกมาใส่ถุงดำค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็เป็นหน่อจากต้นแม่เลยนะคะ น่าจะเกิดจากไหล นะคะไหลที่ออกไปชนขอบกระถางแล้วก็ย้อนกลับเข้ามานะคะเพราะว่าเขาไปไหนไม่ได้ก็เกิดเป็นหน่อนะคะเมื่อไหลแก่จัดนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็น่าจะโตเร็วกว่าอีกหนึ่งกระถางนะคะที่เป็นหน่อ ของเศียรนาคราชต้นนี้แหละค่ะที่แม่ดอลล่าแยกรุ่นแรกนะคะตอนนี้เขาก็ให้หน่อแล้วเดี๋ยวพาไปชมนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะอยู่ตรงนี้แหละ เขาก็ได้รับแสงแดดเนี่ยค่ะเพื่อนๆ แสงแดดมาเต็มๆเลยนะคะ เศียรนาคราชอีกต้นนะคะที่ปลูกในกระถางตอนแรกนี้เขาอยู่ด้านในสุดเลยนะคะเมื่อ สองสาม วันที่แล้วแม่ดอลล่าก็ย้ายเข้ามาอยู่ บริเวณด้านหน้าของสวนนะคะข้างๆกับ บอนกระดาษด่างขาวแล้วก็พวกพรมญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆเลยค่ะว่าหน่อที่เกิดหน้ากระถางของ หน่อลูกของต้นแม่ต้นแรกเนี่ยเขาเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะไม่สนใจถุงเงินถุงทองนะคะ เราจะไม่สนใจนางเลยนะคะ เนี่ยเราไม่สนใจเลย นะคะเพื่อนๆ เราจะเข้าไปดู เศียรนาคราชนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ตอนแรกคือกระถางนี้จะอยู่โซนนู้นนะคะเพื่อนๆข้างๆกับต้นที่เอาปลูกปลูกลงดินนะคะ เศียรนาคราชที่ปลูกลงดินแม่ดอลล่าก็โยกเขา ออกมาเพื่อให้เขาได้รับแสงนะคะเพราะว่า มุมนั้นจะได้รับแสงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมุมนี้จะได้รับเยอะกว่าเพื่อเร่งให้เขาเจริญเติบโตเต็มที่นะคะเพื่อนๆทีนี้ด้วยความที่ช่วงนี้เป็นฤดูฝนแล้วก็มีพายุลมแรงนะคะแม่ดอลล่าก็ต้องหาไม้นี่มาค้ำนะคะค้ำต้นเขาไว้เพื่อไม่ให้โค่นนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะก็ใช้วิธีนี้แหละค่ะตามมีตามเกิดนะคะเพื่อนๆ เอาเท่าที่ทำได้ค่ะเอาเท่าที่ทำไหวนะคะ นี่ค่ะนี่คือหน่อของเขานะคะหน่อที่เกิด อ่าข้างข้างต้น นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็ โต โตได้แบบเนิบๆนะคะไม่ไม่เร็วนะคะเพื่อนๆแล้วก็ลักษณะของเขาก็บอบบางบอบบางนะคะ บอบบางจริงๆค่ะทีนี้ก็ไม่ยังไม่กล้าที่จะแตะต้องนะคะจนกว่าเขาจะฟอร์มตัวเองให้ใหญ่กว่านี้ลำต้นของเขาใหญ่กว่านี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะก็หวังว่าเขาจะมีหน่อออกมาอีกรอบโคนต้นนะคะเพราะว่าต้นแม่เนี่ยหน่อชุดแรกนี่ได้ถึงหกหน่อเลยนะคะเพื่อนๆก็หวังว่าเขาจะได้ลูกดกเหมือนต้นแม่นะคะ นี่ค่ะ แต่ลักษณะเด่นก็มานะคะคือ ลักษณะใบก็บิดเป็นเกลียวเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้เลย นะคะ ก็คงได้หลายๆต้นอยู่ค่ะต้นนี้นะคะ ก็รอค่ะเพราะว่าเมื่ออ่ากาบใบของเขาหลุดออกไปนะคะเขาก็จะเกิดไหลตาไหลตาหน่อยเกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้สักกี่หน่อเป็นหน่อรุ่นแรกของต้นลูกต้นแม่ต้นแรกนะคะเพื่อนๆงงไหมคะ <laughs> ค่อนข้างที่จะงงนะคะพูดไปงงไปนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้คือนางก็ได้รับแสงแดดนะคะแสงแดดแบบเต็มๆเลยแต่ว่าก็ต้องมาลุ้นว่ากิ่งแคนี่จะหักลงมาทับนางหรือเปล่านะคะ ขอให้อยู่รอดปลอดภัยค่ะเดี๋ยวพาไปดูต้นที่เอาลงดินนะคะเพื่อนๆว่าจะเกิดหน่อให้หรือยังนะคะ นี่ค่ะ อยู่โซนนี้เลยนะคะเพื่อนๆ โอ้แดด แดดจัดมากๆค่ะ เป็นหน่อเศียรนาคราชชุดแรกที่แม่ดอลล่าเอามาปลูกลงดินนะคะเพื่อนๆ การเจริญเติบโตก็เป็นไปอย่างช้าๆ เพราะว่าดินบริเวณนี้จะเป็นดินแน่นๆเหนียวๆนะคะ หนึบๆเลยนะคะเพื่อนๆ แม้แม่ดอลล่าจะเติมปุ๋ยคอกลงไปเยอะแยะมากมายก็ ปรับปรุงดินได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ก็มารอลุ้นหน่อของเขาค่ะเพื่อนๆ ว่า จะตามมาติดๆกับตัวที่ปลูกลงในกระถางหรือไม่นะคะ แต่อย่างอื่นก็คือคล้ายๆกันคือหลอดใบใหม่นี่มาเร็วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ มาเร็วนะคะ ความด่างความปื้นด่างก็มานะคะ ก็คือลักษณะเด่นมาหมดนะคะ เพียงแต่โตช้านะคะ หรือว่าเขาจะเป็นต้นเตี้ยก็ไม่รู้นะ <laughs> เนี่ยค่ะ วิธีการก็คือต้องหาดินมากลบเพิ่มนะคะเพื่อนๆ เอาดินผสมปุ๋ยคอกนะคะ ลงมากลบโคนต้นของเขานะคะ เพื่อบำรุงต้นของเขาเนี่ยค่ะ เป็นใบ อ่าเป็นร่องรอยของกาบใบที่เพิ่งเอาออกนะคะ บริเวณนี้ก็จะเกิดพวกตาไหลตาหนอกเกิดขึ้นค่ะเพื่อนๆ ถ้าปล่อยล้นๆเนี้ยเขาก็จะเป็นตาใหญ่ๆนะคะ ก็จะไม่เกิดหน่อขึ้นนะคะ ส่วนต้นที่อยู่ในกระถางอยู่โซนนี้ที่แม่ดอลล่าโยกไปด้านหน้าก็จะเอา ใบนาคนี่มาอยู่แทนที่นะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะพยุงต้นของ ดอกบานชื่นไว้นะคะ ไม่งั้นบานชื่นล้มนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ แสงแดดก็จัดมาตามความชอบของเขานะคะ แต่โซนนี้เนี่ยได้รับแสงแดดน้อยกว่ามุมที่แม่ดอลล่าย้าย กระถางนั้นออกไปนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้นะคะ ก่อนที่ฝนจะตกนี่สดชื่นมากมายนะคะ ต้นนี้ก็คือมิกกี้เมาส์นะคะ เขากำลังจะแปลงร่างค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตัวนี้เขาจะแปลงร่างแล้วนะคะ เขาจะเกิดเป็นเมล็ดออกมา ตัวนี้ก็ เริ่มโรยนะคะ บางดอกก็กำลังบานอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ เป็นความงามของต้นไม้หน้าฝนนะคะ ปลูกผสมปนเปกันไปนะคะเพื่อนๆก็จะได้ชมแบบเพลินๆไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมหน่อของเศียรนาคราชที่แม่ดอลล่าแยกออกมานะคะ ก็เป็นที่น่าพอใจค่ะเพื่อนๆค่ะ พอต้นแม่ต้นนี้เขายุบตัวลงนะคะ หรือว่าแม่ดอลล่าตัด แล้วก็ไปผ่าหัวอย่างเงี้ยก็จะมีต้นอื่น ต้นลูกๆเนี่ยมาแทนที่นะคะ สวนของแม่ดอลล่าก็จะสวยงามต่อเนื่องนะคะ ไม่มีเว้าไม่มีแหว่งนะคะ เพราะว่าขยายพันธุ์ต้นไม้ได้แบบต่อเนื่องนะคะเพื่อนๆ และต้นไม้ก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ เศียรนาคราชนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากปลูกก็ ถ้าเอาวิธีของแม่ดอลล่าไปใช้ก็จะปรุงดินนะคะ ให้ร่วนนะคะ เศียรนาคราชนี้แม่ดอลล่าใช้ สูตรดินหมักใบไม้สามส่วน ผสมปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนนะคะ ถ้าปลูกลงกระถางต้องรองก้นกระถางด้วยเศษอิฐเศษถ่านนะคะ เพื่อให้การระบายน้ำที่ดี แล้วก็เอาเศียรนาคราชนี่ลงไปปลูกกันให้ปุ๋ยก็เดือนละครั้งนะคะ ปุ๋ยก็คือเป็นปุ๋ยคอก หรือว่าผงชูรสหรือว่าฮอร์โมนนมสดให้สลับกันไปนะคะ แสงแดดเนี่ยให้เขาเต็มๆเลยค่ะ เขาเป็นไม้ที่ชอบแดดนะคะเพื่อนๆ ส่วน การให้น้ำเนี่ยให้แบบชุ่มๆเลยนะคะ เขาเป็นไม้ประเภทประเภทบอนนะคะ เขาไม่ไม่กลัวน้ำแต่อย่าให้น้ำขังนะคะเพื่อนๆ แค่นี้นะคะเพื่อนๆก็จะได้เศียรนาคราช หลายๆรุ่นหลายๆต้นไว้ชมนะคะ ตั้งแม่หนึ่งต้น แล้วได้ลูกได้หลานเข้ามาปลูก ปลูกต่อๆไปเนี่ย ก็ สวนของเราก็จะได้สวยอยู่เสมอนะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ